โอนะโมเพียง <laughs> ไม่ใช่แล้วครับคาถานี้ไม่ใช่นะ
<laughs>
ทุกคน เดี๋ยวเอาใหม่เอาตั้งใจหน่อยครับตั้งใจหน่อย
เอาไปดิ ก็ตัวแกนั่นแหละ <laughs> มาแซดมา
บอกว่า
รักอา
เขาหิวอ่ะเขา
โอ้รักอามากๆเลยอะ
หิวมากไหมครับ
หิวเท่าไหร่ครับ
ฮะ เลือดอายุงเนี่ยหวานครับเลือดผมไม่หวานเลือดผมเนี่ยขมครับ
เฮ้ย เฮ้ยอย่าไปพูด อย่างนั้น อามีลูกมีเมียก็ดูแลอีก
เขาเข้ามากินอายุงเลยครับไม่ต้องกินผม
เฮ้ย มึงอย่าท้ามันเลย ไอ้แจ็คมึงเนี่ยทะลึ่ง
ฮะอามีไม่ไหวอาจะกลัวทำไมอ่ะ
โอ้
ทุกคน
ไม่ไหวมึงมาจากรัก
จะ มันจะหิวอย่างเดียวเลย เฮ้ย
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 เฮ้ยได้ผลเปล่าอา เฮ้ย
เฮ้ยไม่ไหวเลยแจ็ค
เฮ้ยอะไร
ไม่ไหววะ
อะไรเป็นไร สวัสดีนะครับทุกคนครับในค่ำคืนนี้ผมก็ได้เดินทางเข้ามาใน ป่านะครับพื้นที่ตรงนี้ก็เคยทำห้างนะครับทุกคนนะ
ใช่ใช่
ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูร่องรอยของห้างนี่ยังอยู่นะครับเป็นมัดๆนี่
เนี่ย
นะครับนะ
ไม่ทราบว่าใครมาทำ
อ อาเคยเจอผีปอบที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่เว้ย
เฮ้ย
ใช่ใช่
ก็ลักษณะผีปอบที่เจอเนี่ยเป็นยังไง
โอ้ ไม่รู้อ่ะ
เป็นปอบผู้หญิงหรือปอบผู้ชาย
เป็ดปอบผู้หญิงดิ
ปอบผู้หญิง
ผมจะยาวผมฟู
เป็นปอบสาวหรือว่าปอบแก่
ไอตัวแรกเนี่ย
อ่า
มันเป็นปอกแก่งไอ้แก่ๆนะ
อ๋อ
พออาจารย์เนี่ยมันปราบ
ป่าไปแล้วมันไปสิงร่างคนใหม่
เปลี่ยนไปเลยเป็น
เปลี่ยน
ดูลักษณะน่าจะเป็นสาวๆอยู่นะ
ผมว่าน่าจะไปสิงอยู่ร่างใหม่มากกว่า
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอาสงสัยเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะช่วยเขาทันนะ
ใช่อ๋อวันนี้จะมาช่วยเขาใช่ไหม
โอ้จะมาช่วยเขาจะมาให้ ไอ้ผีปอบเนี่ยนะ
ครับ
ออกไปเลยออกไปเลยเออ
อ๋อ แล้วมีของดีอะไรที่จะมาปราบผีปอบครับ
ไม่มีมีไหวอันเดียว <laughs> นี่อันเดียว
มี <laughs> มีหวายอันเดียว
เออ
อ๋อนี่คือไปขอของดีมาจากอาจารย์ใช่ไหมครับ
ใช่อาจารย์เนี่ยมันมั่วหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจทำอาจารย์มั่วเนี่ยรู้สึกตาย
มัน มันขลังมากไหมครับอันนี้ คือ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เคย ลองได้ถามอาจารย์ไหมว่าเคยปราบปอบหรือว่าปราบผีตัวอื่นมาแล้วหรือเปล่า
ไม่กล้าถาม
ไม่กล้าถาม
เดี๋ยว <laughs> ไหวเข้าท้องอีก
คืออันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นหวายอาคมที่ แรงมากๆเลยนะครับทุกคนครับเพราะว่า อาจารย์เนี่ยให้มานะ
ให้มา
แล้วอาจารย์เนี่ยเคยปราบผีมาเยอะยังอาจารย์ของอาครับ
ก็ไม่รู้แหละ <laughs> ก็ไม่รู้อีกแหละ
ยังไม่รู้
<laughs> ยังไม่รู้อีกแหละ
อ๋อครับผม
<laughs>
นะเรื่องพวกนี้
นะแต่ว่าอาจารย์คนเดียวกันที่มาปราบปอบตัวนี้แหละ อาจารย์เนี่ยบอกได้นะว่าตอนเนี้ยร่างกายมันไม่ฟิตนะครับแล้วก็อาจารย์เนี่ยบอกว่า
เก่งไหม
เขาไม่พร้อมที่จะปรับนะครับ
นะครับทุกคน
เพราะว่าถ้าร่างกายไม่ฟิตเนี่ยอาจจะทำให้เขาเนี่ย
บาดเจ็บ
ได้รับบาดเจ็บได้นะครับ
อ๋อครับผม
นะจะ
ครับ
คร่าวๆประมาณนี้
แล้วมันมีวิธีใช้ไหมครับไม้ไหวอันนี้
ไม้ไหวอันเนี้ยมันบอกว่าถ้าจะเรียกให้ปอกมา
ครับผมโอ้โห มา ครับผม
ตาไอ เป่าคาถาแล้วก็ลูด3 ครั้งถ้ายังไม่มาก็ลูดต่ออีก7
ครับ
ครั้งนะครับ
อือหือ
ผมก็ไม่แน่ใจว่า มัน
ถ้าไม่มาอีกอะ
ถ้าไม่มาอีก
ลูบอีกสัก20 ครั้งได้ไหม
เรากลับ
เรากลับ <laughs> อ๋อครับครับครับ
<laughs> ก็ไม่ต้องไปลงคลิป
นะ
<laughs> นะ
ก็จะมีด้ายแดงๆเนี่ยผูกไว้ด้วยหวายนี้
ใช่ใช่
ผมคิดว่าต้องไม่ธรรมดาแน่นอน
แล้วก็ลักษณะการผูกเนี่ยมันจะมีลวดลาย
อืม
ชัดเจนเลยนะทุกคนขึ้นลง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 จนสุดแล้วก็สุดเนี่ยมันจะมัด
ครับครับ
ไอ้นั่นเลย
ดูลักษณะของหวายเนี่ยเคยผ่านการใช้งานมาไหม
ก็ไม่แน่ใจว่า
นะ ดูเป็นไหมว่าเก่าหรือใหม่เนี่ย
ดูไม่เป็นเนี่ยไม่ได้เชี่ยวชาญในเรื่องเนี่ย
ดูไม่เป็นอ๋อ ก็ดูไม่เป็นนะครับทุกคนว่าเป็นไม้เก่าหรือว่าไม้ใหม่นะแต่ดูจากสีแล้วเก่านะ
ดู น่าจะเป็นไม้เก่า
มันซีดแล้วนะ
มันจะซีดมันแห้งหมดแล้วนะ
มัน ใช่มันไม่ได้เขียวแล้วนะครับทุกคนนะ
มันไม่แห้งหมดเลย
โอเคทุกคนก็
ลองดู
เรียกทำพิธีเรียกให้ ไอ้ผีปอบตัวนี้เข้ามาเลย ฮะ
ถ้าเราเอาไม่อยู่ทำไงอ่ะ
เอามาอยู่ก็ตัวใครตัวท่านนะครับ ฮะ
เฮ้ย
ฮะฮะ
มันจะเสียชื่อไหม
เสียชื่ออาจารย์เหรอ
<laughs> ไม่ใช่ไม่เสียชื่อมึงกับกูแล้วแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็เราเนี่ยไว้ใจอาจารย์นะ ไว้ใจไม่ไหวนี้แหละถ้าเอาไม่อยู่ตัวใครตัวท่านนะครับ
แต่ว่า ไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่วะ
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้น
ดูไหวมันเบาแท้
<laughs> อย่าไปพูดอย่างนั้นเราต้องมั่นใจไว้ก่อน
เอามั่นใจไว้ก่อนใช่ไหม
ครับ เอา
ใช่เหรอแจ๊ด
เรียกมาเลยดีกว่าไม่
ไหวอันนี้เบาเร็วเลยนะ <laughs> มันไม่เหมาะที่จะตีนะ
อาจารย์เนี่ยให้มาเนี่ยแสดงว่าต้องไม่ธรรมดาแน่นอนทุกคนนะ
ใช่ใช่ก็พูดหยอกเล่นๆนะครับเดี๋ยวจะเป็นการว่าดูไอ้ลบหลู่อาจารย์นะ
ดูถูก ลบหลู่อาจารย์ไม่ได้นะ
ก็ พูดไปว่าขำๆสนุกสนุกนะทุกคน
ไม่ขำนะถ้าเจอจริงก็มาปราบไม่อยู่ไม่ขำแล้วครับ
ยิ้มให้เรากลับดีกว่า
อ่ะ เฮ้ยไม่เอาเรียกมาเลยเอางี้
<laughs> ลองดูนะ
ลองดูเรียกมาเลยครับ
ครับ เอา
โอเคครับทุกคนนะก็พื้นที่ตรงนี้ก็ดูนะครับนะ
ลอง
นี่นะครับเป็น เถาวัลย์นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นห้างเถาวัลย์นะตรงนี้
ใช่
เป็นห้างที่อาถรรพ์ดูเถาวัลย์ก็รู้แล้วนะว่าอาถรรพ์ มัน
มันนานแล้วนะ
ตรงอื่นเนี่ยหลุดหมดแล้วอันนี้ก็เก่ามากแล้ว ดูดิมันไม่หลุดเนี่ยมันติดแน่นกับต้นไม้เลยดูดินะ เอาว่ามันแปลกๆไหมแปลกนะผมว่า
ใช่ปะ ว่ามันไม่แปลกแล้ว
ทำไมครับ
เรามัดมันถวันมันก็ไม่หลุดเลย
<laughs>
<laughs> นอกจากว่าเราจะเอาออกไปเด็
อ๋อครับนี่ทุกคนนะ
<laughs> มันก็แค่นั้นแหละ
มันก็มีความหนาแน่นอยู่นี่ตรงนี้ก็ยังเป็นพวงใหญ่ๆนะครับยาวๆนะนี่ ดูเอานะครับทุกคนนะ ก็เขาดูจากร่องรอยเนี่ยเขาจะผูกตรงนั้น นะครับนี่
อันนี้เขาพูดตัวนี้
ตรงนี้ด้วยตรงนี้ใช่ไหมครับ
นี่ นี่ด้วย
อ๋อตรงนี้ด้วย
ตัวนี้น่าจะ
แล้วก็ไปทางนู้น
ใช่ใช่
อ๋อเป็นสามเหลี่ยมนะครับตรงนี้
ความยาวน่าดูเหมือนกันนะ ความยาวได้
สงสัยว่าผีปอบตรงนี้อาศัยอยู่แถวนี้แหละ
เนี่ยแหละสาเหตุที่ว่าอาจารย์ให้หาที่อยู่ของมันนะ
อาจารย์ให้ตามหาที่อยู่
มันต้องมีที่อยู่นะอาจารย์เนี่ยมั่นใจ 100% ว่ามันต้องมีที่อยู่ของมันแน่นอนนะ
ครับผมครับ
ถ้า
ทุกคน
อาจารย์ว่าถ้าไม่เจอที่อยู่ของมันเนี่ย
แล้วครั้งแรกที่อามาเจอนี่มันเป็นยังไงครับครั้งแรกเนี่ย รู้ได้ไงว่า
ครั้งแรกที่มาเจอเนี่ยมาเจอกระเด็นนะ
รู้ได้ไงว่าตรงนี้มีผีปอบไม่รู้หรือว่ามันนอนเฉยๆ
มันนอนแล้วก็มาพิสูจน์ด้วยเนื้อดิบ แล้วก็เลือกเนี่ย อาได้เอาขนมก็ เลือก แล้วก็เนื้อเนี่ยมันเลือกที่จะกินเลือกกับเนื้อ
ครับ อ๋อไม่เอาขนม
ไม่เอา
อ๋อ
ก็
เลย
ลองศึกษาดูแล้วเขาว่าน่าจะเป็นปอบ
อ๋อครับเพราะว่าคนปกติเนี่ยจะไม่กินของดิบเนาะ
แล้วก็สอบ
ถ้ากินดิบก็ต้องทำให้แบบมีเครื่องอะไรใช่ไหมครับ
ใช่
เป็นลาบเลิบอะไร
ใช่ใช่
อ๋อครับครับ
ไอสอนเนี่ยว่าผีปอบ 100% นะ
โอ
สอน้เนี่ยจะเชื่อชาในเรื่องผีมากนะ
ครับครับ ครับ
เนาะ
ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
เดี๋ยวมาดูกัน
ว่าผีปอบที่เจอกันเนี่ยลักษณะเป็นยังไงผมก็อยากเจอเหมือนกันนะ
ใช่ถ้ามันเป็นเศร้าอ่ะ
ใช่ครับ ฮะ
ถ้าเป็นเศร้าอ่ะ
ไม่รู้ครับเพราะพวกนี้แรงมันจะเยอะมาก
เหรอ
เยอะกว่าเรา 2-3 เท่า
ถ้าเป็นเศร้าเนี่ยถ้าช่วยเขาได้เอาไปทำเมียได้นะแจ๊ด
ครับ ไม่ดีครับไม่ได้ครับ
ได้
ไม่ได้เพราะว่าข้างในเนี่ยโดน ผีปอบเนี่ยกินร่างไปหมดแล้ว
ก็ไปรักษาดิ
ฮะ
ไปรักษาเอาดิ
น่าจะรักษาไม่ได้แล้วครับ
เหรอ
หลายๆคนที่ อาจารย์เนี่ยปราบไปเนี่ยก็ ส่วนมากเนี่ยจะไม่อยู่แล้วนะครับทุกคนนะ
เหรอ
ถ้าโดนสิงอยู่ในร่างยังไม่นานนะ
อ่า
ก็ยังพอช่วยทันอยู่
ใช่ใช่
แต่ถ้าสิงอยู่ในร่างเนี่ยนานเกินไปเนี่ยก็ ช่วยไม่ได้แล้ว
อาจจะ อ๋อ
เดี๋ยวอาเนี่ยทำพิธีเรียกเลยแล้วกันนะเพื่อไม่ให้เสียเวลา
เดี๋ยวตอนทำพิธีก็
ครับ ทำพิธีเรียก
เดี๋ยวลองดูนะว่าอาเนี่ยจำได้หรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจว่า
จำบทสวดที่อาจารย์บอกไม่ได้
นั่นแหละมันจะจำได้หมดหรือเปล่า
อ้าว
ลองดูนะ
มันยาวไหมมันยาวไหมบทสวด
จะฮะ มันก็ยาวอยู่นะ
ยาวอยู่
เดี๋ยวจะลองดูนะ
ก็ ลองดูครับนะ คือถ้าท่องถูกเนี่ยเดี๋ยวก็มาเอง
ใช่
มาแล้วปราบด้วยนะ แล้วตอนปราบเนี่ยมีคาถาไหม
ถ้าปรับ ไม่มี
ไม่มีคือตีเข้าไปได้เลย
ลงไหวเสร็จแล้วอาจารย์ว่า
อ๋อคืออาจารย์เนี่ย
เดี๋ยวจะลองดูนะ
ครับครับเอาเลย
ต้องนั่งสักหน่อยเหรอวะ
ได้ครับได้ครับได้ครับครับผม
นะ เฮ้ยหรือว่ายืนท่องคาถาก็ได้
ก็อาจารย์เนี่ยบอกมาไงอะ
ไม่ได้บอก
ไม่ได้บอก ส่วนมากที่เขาทำพิธีกันเนี่ยจะนั่งนะ
ไม่รู้เขาจะนั่งเหรอ
เขาจะนั่งมากกว่า
อ่ะ นั่งเลยนะ
โอ้นะโมเพียง <laughs> ไม่ใช่แล้วครับคาถานี้ไม่ใช่นะ ทุกคน เดี๋ยวเอาใหม่เอาตั้งใจหน่อยครับตั้งใจหน่อย
เอาไปดิ ก็ตัวแกนั่นแหละ <laughs> มาแซดมา
<laughs> โอ้โหแล้วแบบนี้ปอบจะมาไหมเนี่ยอย่าขำครับอย่าขำอย่าขำไม่เอา เอาดีๆครับดีๆ
เอาดีๆเลยทีเนี้ยเอาดีๆเลยนะ
โอเคหนึ่ง ครับผม1 2 3อึ๊บ โอ้นะโมนะโมพี่ <laughs> ไม่ได้นะครับทุกคน
ไอ้เจ๊ไม่จะทำอย่างนั้นเนี่ย
อ๋อครับ
เดี๋ยวมันไม่ข้างเลยเว้ย
หยอกหยอกเล่นนะครับทุกคน ต้องลูบ3 ทีนะครับทุกคนครับ โอ้คาถาก็ไม่ยาวเท่าไหร่นะผมดูแล้ว ท่องแป๊บเดียวนะครับ ยังไม่มาครับ ลูบไปแล้ว3 ที ลูบ3 ทีไม่มาต้องลูบอีก
เฮ้ยต้องรอหน่อยดิ
โอ้
เรียกปุ๊บมาปุ๊บเลยเนี่ยก็กลายเป็นอาจารย์ใหญ่ทีเนี้ย
เออครับครับ
เดี๋ยวก็ข้ามไม่ออกกันอะ เดี๋ยวเราจะลองดูสักพักหนึ่งนะแจ๊ค
นั่งซุ่มดูดีกว่า
นั่งดูดีกว่า
เอางี้ เราจะปิดไฟแล้วนั่งซุ่มดู
ปิดไฟ
ปิดไฟเลย ถ้าเดินมาเนี่ย ใบไม้แห้งเนี่ยมันเยอะนะครับมันต้องมีเสียง
มันดังอยู่แล้ว มันต้องมีเสียง
มันต้องมีเสียงแน่นอนนะ ปิดให้หมดเลยอะ
ปิด
ครับผม มันมีเสียงเดินหวะ
มันมีเสียงเดิน
ฮะ เดี๋ยวทุกคนแป๊บหนึ่งมันมีเสียงเดินครับ
ระวังตัวนะแจ๊ค
ฮะ
ระวังตัวนะ
ครับครับครับ
มันมีเสียงเดินมาแล้ว
เฮ้ยใครมันหิวแถวนี้อะเดี๋ยว
เฮ้ย
ใครมันหิวแถวนี้
ใช่คนนี้เลยแจ๊ค
คนนี้เลยเหรอ
คนนี้เลยคนนี้เลย
กวักมือเรียกอะ ฮะ
มันบอกว่ามันหิว
มันหิวเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวสังเกตดูก่อนไป
ใช่
เดินนำหน้าไปมีไม่ไหวเดินนำหน้าไป
เดินหน้าแล้วเดี๋ยวถือเดี๋ยว
อ๋อ เดินนำหน้าไป เขาว่า
รัก
เขาหิวอ่ะเขา
โอ้รักมากๆเลยอ่ะ
หิวมากไหมครับ
หิวเท่าไหร่ครับ
ฮะ เลือดอายุงเนี่ยหวานครับเลือดผมไม่หวานเลือดผมเนี่ยขมครับ
เฮ้ยอย่าไปพูด อย่าไปพูดอย่างนั้น อามีลูกมีเมียก็ดูแลอีก
เข้ามากินอายุงเลยครับ ไม่ต้องกินผม
เฮ้ย มึงอย่าท้ามันเลย ไอ้แจ็คมึงนี่ทะลึ่ง
ฮะ อามีไม้ไหวอาจะกลัวทำไมอะ
โอ้
ทุกคน
ไม่ไหวมึงมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
มีหวายอาคมนะครับ ไม่ต้องกลัวนะ
อามั่นใจแค่50-50เลย
เขาว่าเขาหิวอะ
เฮ้ย
แสดงว่าคงจะหิวมากนะเดินวนไปวนมาเนี่ย
นั่นน่ะมากวัดมือเรียก
เฮ้ย มันเป็นปอบสาวนะ
เฮ้ย เราเข้าไปดูดิแจ๊ด
ฮะ
เราเข้าไปดูดิ
ใช่
เอาไว้เอาไปเลยไว้อะ
เฮ้ยไม่เอาอาเลย
อาให้เลย
ผมไม่กล้า ผมไม่ได้เรียนมาดิตอนนั้น
อาก็ไม่ได้เรียน
ก็อาจารย์เนี่ยให้มา
อันนี้นี่ให้ไปเลยไอ้แจ๊ดเอาไปเลยเนี่ยไหวอะ
<laughs> ไม่กล้าครับ
ไหวเอาไปเลยเนี่ยให้ไปแล้วเนี่ยไหว
ไม่กล้า เดี๋ยวสังเกตดูก่อนสังเกตดูก่อน ใจเย็นๆนะทุกคนนะ
ไหนว่าเมื่อกี้เราจะปรับมันอย่าเดียนะเมื่อกี้
ปล่อยมันหิวไปก่อน ดูก่อนว่ามันจะทำอะไรได้บ้าง
เฮ้ย
เนี่ยพวกผีปอบเนี่ยชอบกินของสดนะ
เหรอ
ฮะ
แล้วเมื่อกี้ก็ไม่เอามาซื้อหมูซื้อไก่ให้เขา
เดี๋ยวตัดแขนละ <laughs> ไปคือเขาก็ได้
เฮ้ย
ฮะ
มันไม่ใช่พวกเนี้ย มันสี่ล้านมนุษย์เรายอมไม่ได้แจ๊ด
ยอมมันไม่ได้ใช่ไหม
ยอมมันไม่ได้
อือหือ
คือมาเกี่ยวข้องกับมนุษย์น่ะ
มันบ่นหิวอย่างเดียวเลยอ่ะ
เออ
อาตัดหูผมไปให้ข้างหนึ่งได้ไหม
ได้
ไม่เอาผมหยอกเล่นโอ้โห
<laughs> แจ๊ดเราไปจับนะ เดี๋ยวดู
ดูสังเกตดูก่อน
ว่ามันจะทำท่า
ดูก่อน
นั่นมากวัด
แสดงว่ามันไม่กล้าเข้ามาเหมือนกันเหมือนรู้ว่าเรามีของดีนะ
ใช่ใช่มัน
เพราะว่าทุกครั้งเนี่ยอาจจะหลบอยู่ใช่ไหมอาไม่กล้า
ใช่ใช่
อ๋อ
แสดงว่า
เขาน่าจะรู้ตัวอยู่
เพราะว่ามันเคยโดนไปแล้วไง มันเคยโดนแล้วไง
ครับครับ ครับครับเข้าใจครับ เสื้อผ้าเก่าๆขาดๆนะ
ก็ก้าวขาด
อ๋อ
แต่เสียงเนี่ยอย่าใช้ได้อยู่
ใช่ใช่
นะเสียงเนี่ยอย่าใช้ได้
อ๋อถ้าหิวมากก็มากินอายุงเลยครับ
ไอ้แจ๊ดมึงก็อย่าอยู่ให้เขานะ
เราต้องหลอกล่อให้เข้ามาไงอา
มันล่อมันเข้ามาหาอานะ
ก็อาก็ปราบเลยไงถ้าเข้ามา
แล้วรู้ได้ไงว่ามันจะอยู่
ฮะ
รู้ได้ไงว่าเอาอยู่
ไม่รู้ถ้าไม่อยู่ก็ตัวใครตัวท่านนะครับ
โอ้โห
ตัวใครตัวท่านแล้วกัน
นั่นน่ะมากวาดมือเรียกตลอดเลย
บ่นหิวอย่างเดียวนะครับทุกคนนะ เอาไงต่อครับ
เดี๋ยวลองดูว่ามันจะมีฤทธิ์เดชที่ทำอะไรได้มากกว่านี้หรือเปล่าแจ๊ด
ลองดูว่ามันจะมีวิชาคมหรือว่ามันจะทำอะไรได้มากกว่านี้ไหม
ใช่ ใช่ดูว่ามันจะกล้าเข้าใกล้เราหรือเปล่า
แต่ดูลักษณะท่าทางแล้วอยากจะกินเราสองคนมากเลยนะ
กินไหวไหม
น่า
นั่น
ท้า
อ้าวหยุดเลยหยุด กินไหวหรือเปล่าครับ
อ้าว
เฮ้ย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 แจ็ค
เฮ้ยมันทำมืออะไรงั้นนะ
เฮ้ย ชี้ไหวมันหนักเข้าไปว่ะ
ฮะ
ไหวนี่ชี้ไปหาเขาเมื่อชี้ให้เข้ามาเลยนะ
เหมือนเรียกมาเลย
เออเมื่อเรียกมาเลย
หรือว่าเขากำลัง
กินไหวปะครับ
บ่นหิวอย่างเดียวเลย
บ่นหิวอย่างเดียวเลย
จะกินไก่หรือว่าจะกินคนแถวนี้ครับ
หรือว่าจะกินไหวดี
ถ้ากินก็กินอายุงคนเดียวนะครับ
นั่นประกวัดมือเรียก
กวักมือเรียกตลอดเลยอะ
เอออามาแก่แล้วมันคงไม่กินหรอก
เขาชอบแบบเหนียวๆมากกว่า
ไม่ใช่
แบบผมเนี่ยอายุน้อยเขายังไม่ชอบกินน่ะ
ดูแล้วจะเอาแจ๊ดไปทำผัวหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
<laughs> เห็นว่ามันหล่อดี
ไม่ใช่ ไม่น่าจะจริงนะครับทุกคนครับ นะ ทุกคนดูผมจะซูมเอา ดูบ่นหิวอย่างเดียวเลยตัวเนี้ย เป็นปอบสาวนะครับ
อันนั้นน่ะ เฮ้ยแจ๊ด
ฮะ
อาดูลักษณะดูสังเกตดูที่แขกขามันนะ มันเข่านะ
ขาวเป็นคนผิวขาว
ใช่
เฮ้ยอาเห็นแค่ นิ้วเท้าเนี่ยอารู้เลยเหรอ
ก็ดูสังเกตดูดีๆนะในกล้องนี่ไม่รู้ว่ามันจับได้หรือเปล่านะ
เป็นคนตัวขาว
ใช่
ดูสังเกตเห็นแค่นิ้วเท้านี่นะ
ที่อาสังเกตเนี่ยสังเกตให้แจ๊ดโดยเฉพาะอะไรเนี่ย
ครับผม
ช่วยเขาได้เอาไปทำเมียได้เลย
เขาบ่นหิวอย่างเดียวเลย
เออ
เฮ้ยมันเริ่มโมโหแล้ววะ พูดเสียงหนักขึ้นเรื่อยๆ
มันไม่ใช่ว่าเราต้องยั่วให้มันโมโห
โอ้เราต้องยั่วให้เขาโมโห
ใช่
แล้วปาไปทีเดียวเลย
ใช่ ตอนเนี้ยเรายั่วให้เขาโมโหก่อนดูซิว่ามันจะมีฤทธิ์เดชขนาดไหนนะ
คือตอนนี้เป็นแผนการของอาใช่ไหม
ใช่ เราต้องยั่วเขาโมโหก่อน
อ๋อครับผม ต้องยั่วให้โมโหนะครับทุกคนนะ
ดูซิว่าถ้าเราดูท่าทีออกมาว่าเราสู้ไม่ได้เราจะได้หลบก่อน
ครับผม
แต่ตอนนี้มันยังไม่แสดงอาการนะ แจ๊ดเอาไปทำเป็นเมียดิ
ถ้าหิวก็กินอายุงนะครับนะ
ไม่ใช่เอาไปทำเป็นเมีย
เนื้ออายุงเนี่ยหวานกว่าเนื้อผมอีก ของผมเนี่ยคือ อายุยังน้อยครับเนื้อยังอ่อนอยู่ครับ
มึงยั่วอย่างนั้นมันไม่โมโหหรอแจ๊ด
ฮะ
มึงต้องยั่วแปลว่ากูจะเอามึงไปทำเมียนะอย่างเงี้ย
อ๋อครับครับ
อามันพูดไม่ได้ เวลาอาพูดแล้วมันคลิกมันหลุดออกมาเมียอามันได้ยินเขา
เอาไปอยู่กับผมไหมครับ
เอออย่างนั้นนะ
เดี๋ยวผมหลบข้างหลังอาก่อนนะ
เออหลบไปแล้วก็ยั่วมันยั่วแรงๆเลย
หลบข้างหลัง ฮัลโหลครับปอบครับ ไปอยู่กับผมไหมครับ ผมบ่นหิวอย่างเดียวเลยอะ
มันหิวอย่างเดียวเลยเว้ย แสดงว่ามันหิวจริงนะแจ๊ค
หิวจริงอะไม่รู้ว่าหิวอะไรกันแน่ครับ
เออ
หิวไม่ไหวหรือเปล่าครับ เฮ้ย เราบอกมันได้ไหม
ฮะ
ไม่ได้ใช่ไหม เราไปบอกว่าหิวไม่ไหวอะ
ไม่รู้ เออ มันชี้หน้ามาเลย ชี้หน้ามา
ชี้หน้ามาอ่ะ
หรือว่าเราลองเข้าไปใกล้มาดูไหม
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นดิ
เปล่าถือกล้องให้อาดีกว่า
ผมเริ่มจะไม่ไหวแล้วอาเข้าไปปราบเลย
ลอง
ปราบเลยปราบเลย ทุกคนครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า
จะลองเอาคนสักหน่อยก่อน
หวายอาจารย์เนี่ยมันจะได้ผลหรือเปล่านะครับ ดูครับหวายอาจารย์ ฮะ ปราบเลยอะ ไม่ต้องหิวแล้วเอาไม้หวายไปกินเลย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องลังเลผมยืนหลังอยู่
เล็บมึงก็เดือด
ผมยืนหลังอยู่ไม่ต้องกลัว
มึงฉลาดมากเลยนะ ดูเนี่ยมึงฉลาดมาก
ไม่ต้องผมยืนหลังเองอะเดี๋ยวผมกำลังเสริมไง
มึงยืนห้ามากเลยอะดูเนี่ย
เขาบ่นหิวน่ะ เอาไม้หวายให้กินหน่อย
มึงก็เดินติดๆมาหน่อยดิมึงก็เดิน
ผมก็อยู่ ไม่ต้องกลัว
โอ้
ถ้าเอาไม่อยู่ก็ตัวใครตัวท่านนะ
นั่นน่ะมันจะจับแล้วนะ
ปราบเลยอะไม่ต้องลังเล
มันไม่ใช่มันเวลามันอยู่ไกลแล้วก็มันทึกไม่ได้
เอาเลย
ใกล้
เอา ครับทุกคน เขาหิวอ่ะเอาเลย
เอาแล้วนะ เอาแล้วนะ
เอาเลยเอาหวายปราบเลย ดูกันครับว่า
หนึ่ง สอง
เฮ้ยเหมือน มันจะหิวอย่างเดียวเลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยได้ผลเปล่าอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยไม่ไหวเลย
เฮ้ยอะไรอะไรเป็นไร เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ
เฮ้ยอะไร ทำไมอ่ะ
ไม่ไหว
เอาไม่อยู่เหรอ เอาไม่อยู่ก็ทิ้งไปอ่ะ
ทิ้งแล้วนะ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยจัด
เฮ้ย เฮ้ยมันดึงกระเป๋าผมนะเดี๋ยวมันดึงจับหลังผมไปไปเอาไป ไปก่อนไปก่อน เฮ้ย ไปไป
เฮ้ยทำไมจับแล้วมือสั่นชิบหายวะ
เดี๋ยวตามมาเปล่า ตามมา
เฮ้ยทำไมจับแล้วมือสั่นวะ
แสดงว่าหวายอาจารย์เอาไม่อยู่ครับ
แต่ว่า เมื่อก็ว่า มันมีไอ้
มันสะเทือนมือขึ้นมาใช่ไหม
เมื่อไฟช็อตขึ้นมานะ
เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นมืออาสั่นนะ
ใช่มันเมื่อมันมีไฟช็อตขึ้นมา
โห
มันกดไม่อยู่มันกดไม่ไหว
แสดงว่าปอบตรงนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนครับ ใช่ไหมอ่ะ
มันหรือว่ามันเป็นเพราะว่าเราพูดเล่นพูดหยอกมากเกินไปแล้ววะ
ผมว่าไม่น่าเกี่ยวมันอยู่ที่อานี่มากกว่า
ไหวแน่หรอ
หวายมากกว่าต้องให้อาจารย์ไปลงใหม่ ต้องไปเพิ่ม
อาว่าต้องให้อาจารย์มาด้วยตัวเองนะปล่อยให้อาจารย์เนี่ยฟื้นตัวก่อน
อ๋อตอนนี้คือรออาจารย์ฟื้นตัวก่อน
อาจารย์มันบอกว่ามันไม่ค่อยสบายมันเลยมันไม่ มานะ
อ๋อครับผมครับ
งวดที่แล้วก็ให้ของดีมา เพื่อโยนใส่
อุ้ย
แต่ว่าได้ผลนะ แต่ว่าไม่สามารถปราบได้
เฮ้ยผมว่าเขาก็เจ็บอยู่นะดูไม่ตามมาแล้วอ่ะ
เออ
แล้วตอนแรกเนี่ยเหมือนจะล้มลงไปแล้วเหมือนจะเจ็บนะ
ใช่ใช่
เหมือนจะเอาอยู่นะ
เมื่อจะเอาอยู่ แต่ว่าจู่ๆไฟช็อตขึ้นมา
ไฟช็อตขึ้นมือเลย
เออ
โหแสดงว่าฤทธิ์มันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ใช่
โหทุกคน
ดูเมื่อมันจะกดจะอยู่นะ
อืม
จู่ๆมันไฟช็อตขึ้นมาได้ไงไม่รู้
ครับครับเข้าใจครับ
ไอ้ข้างที่ถือไหวเนี่ยนะ
อ่า
โอ้ อย่างนี้ถ้าเอาอาจารย์มาด้วยตัวเองดีกว่า รออาจารย์เนี่ย ร่างกายสมบูรณ์เต็มที่ก่อน
ครับครับ เฮ้ยเดี๋ยวเรากลับกันดีกว่าเดี๋ยวมันมาอีก
ไปดีกว่าเออเดี๋ยวมันมาอีก
ไปครับ ครับทุกคนนะเดี๋ยวผมแล้วก็อาเนี่ยก็ต้องขอตัวลาตรงนี้เลยนะครับนะ เพราะว่าเอาไม่อยู่ครับนะสงสัยต้องให้อาจารย์เนี่ยฟื้นตัวแล้วมาปราบเองนะครับนะ
เราท่องคาถามันถูกมาผิดนี่ก็ไม่แน่ใจนะ
ครับโอเคทุกคนในค่ำคืนนี้ก็ต้องขอ ลาตรงนี้เลยนะครับนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ